สวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เนื่องจาก เรามีเรียน photo กันใช่ไหมทุกคน เราเรียน photo กันเว้ยแล้ว วันนี้มีกิจกรรมของ Sony ไว้คุณ คือ Sony Thailand เขามาที่มหาลัยผมนะคะก็คือเหมือนเขาจะมีให้ยืมกล้องให้ลอง ใช้กล้องของ Sony นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้คือผมกำลังแบบเดินทางปั่นจักรยานนะคุณปั่นจักรยานไปมอ นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยว ตอนแรกคือผมสั่งไอ้นี่มาแล้วเว้ยคุณ Action Cam เว้ยเราก็จะ ติด Action Cam กับจักรยานด้วยคุณแล้วเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อะไรพวกนี้แบบแปลกใหม่มาให้เล่นกันแน่นอน มาให้ชมกันนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยว กิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาให้ พยายามเก็บมาให้เยอะที่ผมจะเก็บได้นะอาจจะแต่ว่าก็ต้อง อ่าต้องทำงานด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น วิชา photo ผมก็ต้องทำงานใน คลาสที่อาจารย์เขาสั่งเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่มหาลัยที่งานนะครับผมโอเค สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงมหาลัยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงๆเนาะเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนหิวข้าวนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกัน นี่คุณเรามาถึงกันแล้วครับเดี๋ยวเราผมจะตามเข้าไปในงาน เราไม่ได้ทะเบียนเพราะว่าเขาให้ทะเบียนเที่ยงครึ่งนะครับ
บางคนก็อิ่มมาเลยนะครับ พลังเหลือ ใครที่กินข้าวมาบ้างครับ ใครที่ยังไม่ทาน
โอเคครับทุกคนเราออกมา ออกมาถ่ายกันนะครับกับเจ้านี่ เอ อาร์ Mark สามและยี่สิบสี่ร้อยห้าเลนส์ G นะครับทุกคน โจทย์สถาปัตย์เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะถ่ายอะไรออกมาบ้าง นะครับโอเคเจอกัน โอเคนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วคุณอีกสิบนาทีหมดเวลา ก็คือเดี๋ยวผมต้องรีบเอากล้องไปลงโทรศัพท์ แล้วก็โทรศัพท์ก็ถือถ่ายอยู่นี่แหละนะครับ ก็คือเดี๋ยวต้องเอารูปไปลง แล้วก็เขาให้อัพลง Facebook มั้งเนาะใช่แหละ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรูปก็จะขึ้นตอนที่ผมถ่ายให้ดูเป็นเซตแล้วกันเนาะว่าวันนี้ผมถ่ายรูปอะไรไปบ้างในโจทย์ที่มีโจทย์ว่าสถาปัตย์นะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็เอารูปลงแชร์ลงเรียบร้อยทุกคน ทุกคนตอนนี้เรากำลังรอประกาศรางวัลครับทุกคน ตอนนี้ผมใช้กล้องกล้องเอ Sony ถ่ายอยู่นะคุณ ผมไม่ได้ถือโทรศัพท์เพราะว่าแบตจะหมดแล้วเหลือแบตกล้องนะทุกคน รอถ่าย
ห้ารูปที่ได้นี่นะครับก็คือเป็นภาพที่ ถูกใจคณะกรรมการทั้งห้าคนนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแรกครับ อ่า ใครครับเอ่ยยกมือออกมารอเลยออกมารอเลยออกมารอเลย เอ้ย อ่ะมันมีอย่างนี้มันมีอย่างนี้ เตรียมไว้ว่าจะพูดอะไรกับรูปนี้ด้วย อ่า อ่า ศิลปะยืนยาวนิ้วสั้น
นิ้วสั้นนี่คืออะไรนะเออเดี๋ยวให้พูด
เออเดี๋ยวให้พูดนะเดี๋ยวให้พูด
ภาพที่สามครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้กิจกรรมวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับกิจกรรม Sony on Tour University สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ประกวดถ่ายรูป โจทย์สถาปัตย์ ได้รางวัลทั้งหมด ห้า คนนะครับเขาให้รางวัล ห้า คนนั่นเองก็ผมก็คือหนึ่งในนั้นนั่นเอง นะครับ ส่วนรูปที่ได้เป็นรูปไหนเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาตอนตอนสุดท้ายนะครับทุกคน โอเค อยากให้ทำคลิปไหนก็ บอกได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับบ้าน กลับบ้านไปผมจะเปิดรางวัลให้ดูว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องลงชื่อลงชื่อออกก่อนนะครับเช็คชื่อเช็คชื่อนักศึกษาโอเคครับเจอกันทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ กลับมาถึงบ้านเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรกลับมาบ้างเนาะเดี๋ยวผมหากระเป๋าไปกระเป๋ากัน นี่ อันนี้ เป็น กระเป๋ากระเป๋า เป็นสายสายคล้องกล้องคุณ นี่ ผมเปิดให้ดู แวบเป็นอย่างนี้คุณเป็นสายแบบเป็นสายสายสายถัก เหมือนเป็นสายหนังอ่ะโคตรสวยดูดิ เออ ตึ๊ด ว่ามันสวยมากเลยนะ โคตรสวยเอาไปคล้องกล้องฟิล์มเก๋ๆเลยอะคุณผมบอกเลย เนี่ยเราได้สายคล้องสายคล้องยาชิก้าเฟกพอดีว่ะคุณ very good นะฮะแล้วก็อันต่อไป นะครับนี่ อันนี้เป็น เป็นอะไรวะ Sony Sony เราจะแกะยังไงไม่ให้กล่องพังครับทุกคน ต้องแกะไงวะ อุ้ย อันนี้ เอ้ยเป็นสายคล้องเหมือนกัน เป็นสีส้ม สไตล์ Sony สไตล์สีกล่อง Sony เอ้ย ยาวนะ เรียกได้ว่า เอาไปโดด <laughs> เอาไปโดดเป็นเชือกได้เลยคุณ เออมีสมุดนะครับ มีสมุด แล้วก็มีเสื้ออันนี้เสื้อได้จากตอนตอบคำถาม เป็นเสื้อ Sony เรียบร้อยเป็นเสื้อเชิ้ตคุณใส่ได้ปะวะ เอ้ยผมว่าพอดีตัวว่ะเออเราเป็นพนักงาน Sony แล้วคุณเปลี่ยนเปลี่ยนละเป็นงานรับจ็อบเป็นพนักงาน Sony นี่ครับ Sony Sony ต้องคาร์บาด้าสกูโคตรเท่อะคุณเป็นว่ามันเท่มากเลยคุณผมยังไม่ชินกับกล้อง iPhone นะคุณเพราะว่า ปกติผมใช้กล้องใหญ่ถ่ายอะผมอยากใช้ใช้ผมอยากใช้ iPhone ถ่ายลองลองใช้ iPhone ถ่ายดูบ้างนะครับแล้วกล้อง iPhone อ่ะมันเล็กแค่นี้เองคุณแล้วผมก็เลยมองไม่ค่อยชินจะมองจอมากเพราะจอมันใหญ่ นะนี่สมุดนี่เขาแจก Sony เขาแจกโน้ตบุ๊กเลยนะคุณโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก <laughs> นะครับมีดินสอด้วยแท่งสีส้มตามสไตล์ Sony คุณ เล่มใหญ่อยู่นะผมไม่แกะนะผมขอเก็บไว้อย่างนี้โอเคคุณวันนี้ก็ น่าจะหมดหมดแล้ว นะครับก็กิจกรรม Sony ที่มาอะไร Sony on Tour University สองพันยี่สิบ นะคุณ The สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็จบไปละครึ่งวันผมขออภัยด้วยนะคุณที่แบบเอ่ออะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้ โอ้ยเสียงกรอบแกรบอะอะไรเงี้ย ที่ไม่ค่อยได้ถ่าย ถ่ายตอนช่วงที่แบบผมเดินเดินหารูปอะไรเงี้ยเพราะว่าผม คือ เออมันกำลังไล่ feel ตัวเองให้แบบอยากถ่ายรูปอยู่อะไรเงี้ยแล้วบวกกับแบตโทรศัพท์กล้องผมหมดเว้ยคุณแล้วด้วยความที่ ผมไม่สามารถถือกล้องสองตัวในการถ่ายวิดีโอไปแล้วก็ถ่ายเอาไปถ่ายรูป ก็คือผมเอา a6000 ผมไปเว้ยคุณแต่แบบ มันก็ใหญ่อะกับบวกกับผมไปยืมกล้อง เอ เจ็ด อาร์ กับ ยี่สิบสี่ร้อยห้า มาซึ่งมันก็ค่อนข้างใหญ่ แบกแบกไม่ไหวจริงๆแค่แบก เอ เจ็ด อาร์ ผมก็หนักเมื่อยคอไม่คอเลยวันเนี้ยเหนื่อยอะคุณแบบเหนื่อยโอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณก็เดี๋ยวรูปรูปผมน่าจะ insert ไปเรื่อยอย่าลืมฝากติดตามช่อง GFIVE นะครับเพจ GFIVE ก็มีนะเพจเพจ Facebook GFIVE นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับก็ติดตามกันพูดคุยกันนะครับอยากให้ทำอะไรหรือปรับปรุงอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับจะได้เป็นการพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีขึ้นนะครับผม โอเค อย่าลืมติดตามช่องช่องเพื่อนๆของผมนะ Nine P Channel ใครก็แล้วแต่นะฮะผมแปะลิงก์ไว้ฝากติดตามกันด้วยเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งหน้าว่าจะเป็นอะไรนะครับเจอกันครับบ๊ายบาย